ทนายเกรียงศักดิ์วันนี้
ครับ
พาน้องเฟิร์สมาทำอะไรอีกฮะ
ครับ มา แจ้งความนะครับ แจ้งความเท็จนะครับ สำหรับภัยสังคมนะฮะ ภรรยากับสามีไนจีเรียนะครับ ก็ได้มาดำเนินการ เพื่อให้เข็ดนะครับ กับภัยสังคมคนนี้ ที่หลอกลวงนะครับ หลอกลวงว่าเป็นมีทนาย เก๊ด้วยนะครับ ไม่มีทนายแล้วหลอก แล้วก็หลอกหลอกว่าเป็น marketing นะครับ แล้วก็หลอก หลาย ๆ เรื่องนะครับ ได้เงินไปเยอะแยะ แล้วสุดท้ายแล้วก็ น้องเขาโพสต์เตือนภัยนะครับ แต่ไม่เอ่ยชื่อแล้วปิดคาดหน้านะครับเขาก็ ยังกล้านะครับ กล้ามาฟ้องคดีหมิ่นประมาทนะครับหมิ่นประมาทผมให้ข้อมูลเตือนภัยโดยที่ไม่ได้กล่าวให้ร้ายใคร แล้วก็เป็นเรื่องจริง นะเป็นเรื่องจริงนะครับ เป็นเรื่องจริงนะครับ ที่เขาโกงจริงๆนะครับ ยังมีหน้ามากล้าฟ้องนะครับนะครับไม่กล้าฟ้องนะครับ แต่เขาก็ ฟ้องในคดีนะครับ แต่คดีนี้ น้องเขาหาลือ เขาก็ทุกข์นะครับ โดนโกงด้วย ท้องด้วย แล้วยังโดนฟ้องข้อหาหมิ่นประมาทนะครับ เราเลยมาสวน โดยแจ้งความเท็จเลยนะครับ เปิด
เรื่องนี้ทำไมต้องมาที่กองปราบครับ
ก็รู้สึกแบบเสียใจด้วยที่แบบเขาโกงเงินเราไปแล้วก็มาฟ้องเรากลับ
ครับ
โกงแล้วยังมามาแจ้งความเราอีกเหรอ
<laughs> หนูจะร้องไห้
ครับไม่เป็นไร
ครับน้องเฟิร์สถูกโกง
หนูถูกโกง หนูถูกโกงเรื่องเขามาแอบอ้างว่าเป็นบริษัทดังชื่อหนึ่ง
โกงไงเราเรื่องแรกเรื่องเรื่อง
เรื่องนี้หนูเคยมาร้องเรียนที่กองปราบแล้วครั้งหนึ่งนะคะ เป็น marketing แล้วก็เอ่อมาหลอกมาหลอกทำบิลใบภาษีปลอม เพื่อให้เราไปยื่นกับสรรพากร แล้วก็มาหลอกลวงค่าทนาย ก็คือหลักๆ คือเขาทำสามอันเนี้ยหนูถูกไปประมาณล้านกว่าบาทสำหรับคนนี้ แล้วหนูยังไม่ได้รับเงินคืนสักบาทเลย แต่เขามาฟ้อง
แต่เราเราเราแจ้งความก่อนนะฮะแจ้งความก่อนไปไปครับ
แล้ว ใช่
แต่สุดท้ายแล้ว ฟ้องฟ้องน้องเฟิร์สนะครับเขากล่าวอ้างว่า ได้ได้มีการใส่ร้ายเขาว่าโกงเพราะน้องเขาไปเตือนภัยไปเตือนภัยแต่ไม่เอ่ยชื่อ แล้วก็เอารูปจริงแต่ว่าคาดหน้าคาดไม่รู้หรอกว่าใคร แต่ว่าเพื่อให้รู้ว่าเตือนภัยระวังนะคนคนนี้เขากลัวว่าน้องเขากลัวว่าคนนี้จะไปหลอกลวงคนอื่นต่อไปข้างหน้าเพราะเขาไปหลอกคนทั่วเลยนะครับหลอกคนทั่วเหมือนพอสมควรนะฮะพอสมควรเลยเราน้องเขาโพสต์เตือนภัยอ่ะพอฟ้องเตือนภัยนี่ก็ ฟ้องแล้วเอาสามีไนจีเรียมาฟ้องด้วย แต่ทางนี้ก็พูดภาษาพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษออกไปเขาบอก สามีไม่รู้เรื่อง แล้วได้ได้มอบหน้าน่ะเซ็นมอบหน้าลอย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 ไปเขาเขาเขาพิมพ์มาในในใน ไอจีแล้วเขาก็บอกว่า ในไลน์เขาบอกว่าไม่ไม่ได้รู้เรื่องเรื่องเกี่ยวกับฟ้องนะครับแต่แต่ เขาเอาหนังสือมอบอำนาจตัวนี้มาฟ้องคดีอาญาโดยที่ไนจีเรียนี่ไม่รู้เรื่องเลยเดี๋ยวก็เพราะนั้นก็เดี๋ยวต้องดูว่าต่อบทบาทต่อไปเพราะมันมีมีนัดไต่สวนฟ้องเองเขาเรียกฟ้องเองนะครับเขาเรียกฟ้องเองก็ทางนี้ก็แจ้งความแจ้งความเดี๋ยวผมกลับไปนี่ผมก็คงจะฟ้องเองแล้วนะฟ้องเองแล้วบางส่วนเพราะว่าเราเขาที่ตำรวจงานเยอะนะครับเดี๋ยวเราต้องทำเอง
ฟ้องไว้ที่ศาลเหรอคะ
ครับเขาฟ้องที่ศาลอาญารัชดาครับศาลอาญารัชดาก็ก็เดี๋ยวเราก็ จัดหนักจัดเต็มให้เขาเพื่อให้รู้ว่า ธรรมะชนะอธรรมเสมอ นะครับเรื่องนี้รังแกกันไม่ได้นะเรื่องนี้ผมยอมไม่ได้นี่ผมก็ช่วยมาช่วยโดยที่ที่โดยที่ว่าอย่างนี้ต้องเอาให้หนักเพราะว่าถือว่า ต้องให้เป็นตัวอย่างเลยมาชิงแจ้งความแล้วเพื่อจะเอาตัวอย่างให้หนักเพราะว่าเราแจ้งความแล้วกับมิจฉาชีพที่หลอกลวงกลับมาฟ้องเพื่อเอาคดีมาแลกกันหรือเอาอะไรผมไม่รู้เหตุผลเขาแต่ทำอย่างนี้เขาทำไม่ถูกนะครับก็ถือว่าเอากฎหมายมารังแกคนไม่ได้นะครับเรื่องนี้ต้องต้องเอาให้หนักครับ
ดูแล้วเหมือนกับลักษณะเขาจะต้องการต่อรอง
แลกคดี
ต่อต่อรอง
มาลอกแลกคดีต่อรองผมมองผมมองแลกคดีต่อรองแต่จริงๆแล้วไม่ถูกต้องอ่ะเอาเงินเข้าไปต้องคืนเขา
ต่อรอง แลกคดีต่อรองครับ
นะครับไอ้ไอ้ทางเราเราก็ต้องแก้แค่เงินคืนน้องเขาก็ลำบาก
ใช่ เพราะแบบ ยังไม่ได้รับสักบาทเลย
ยังไม่ได้รับเลยที่มาแจ้งความครั้งแรกใช่ไหม
ค่ะ
เรื่องเรื่องค่าเช่า ไอ้เรื่องเรื่อง
อันนั้นจะเป็นอีกเคสหนึ่ง
อีกคดีหนึ่ง
อีกคดีหนึ่งแล้วก็ทนายเรื่องทนายตกลงไปถึงไหน
คนนี้จะเป็น marketing แล้วก็ปลอมแปลงเอกสารแล้วก็ทนาย
marketing ไอ้ไอ้นี่ตัวแสบเลยฮะ
อ๋อรวมรวมอยู่ใน
คน
คนเดียว
ผู้หญิงคนนี้คนเดียวเลย
เดียวกัน
ล้านกว่า
อ๋อ
ได้ได้เจอหน้าได้พูดคุยอะไรกัน
อย่าง
เคยเจอค่ะแต่ตอนนี้ก็ไม่ได้เจอแล้ว